ความลับของโทรศัพท์มือถือที่เราไม่รู้ เพราะคนขายไม่บอก ใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือ ตั้งใจอ่านและฟังให้ดีๆ จะรู้ว่ามือถือไม่ได้มีไว้สำหรับโทรเข้าโทรออกเท่านั้น แต่ยังมีเคล็ดลับที่หลายๆคนยังไม่รู้ซ่อนไว้อยู่ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง มาติดตามกันต่อไปหมายเลขสากลฉุกเฉิน 112 ใช้ได้ทั่วโลก ถ้าเกิดเราหลงไปอยู่ในเขตที่ไม่มีสัญญาณเลย แต่มีเหตุด่วนเหตุร้าย ให้กด 112 แล้วมันจะหาเบอร์ให้เองโดยอัตโนมัติ แม้แต่เราล็อกปุ่มก็ยังกดเบอร์นี้ได้ ถ้าเรากดเบอร์โทรได้ เราก็รอดตายแล้วมือถือใช้ในกรณีลืมกุญแจไว้ในรถยนต์ สำหรับรถยนต์ที่ใช้กุญแจรีโมท ถ้ารถล็อกไปแล้ว แต่เรามีกุญแจสำรองอยู่ที่บ้าน ให้โทรไปหาคนที่อยู่บ้านด้วยมือถือ เราต้องโทรไปหาเบอร์มือถือของเขาด้วย เมื่อเขารับแล้ว ให้เราบอกเขาให้กดปุ่ม unlock บนกุญแจสำรอง ในขณะที่เราถือมือถือ โดยให้ห่างจากประตูรถยนต์ประมาณ1ฟุตคนที่อยู่บ้านที่เราวานให้เขากด ต้องเอากุญแจไปจ่อใกล้ๆกับมือถือของเขา ในขณะที่กดปุ่ม unlock ประตูรถยนต์ก็จะเปิดออกเหมือนเรากดปุ่มรีโมทด้วยตนเอง ระยะทางไม่มีปัญหา แม้รถกับบ้านจะอยู่ห่างกันเป็นร้อยๆกิโลเมตรก็ตามมือถือใช้ในกรณีที่แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือใกล้จะหมด หรือเหลือน้อยเต็มที แต่เราจำเป็นต้องโทรออก ให้กดดอกจัน 3 3 7 0 สี่เหลี่ยม โทรศัพท์ก็จะรีดพลังสำรองที่ซ่อนออกมา แล้วแสดงให้เห็นว่า เพิ่มพลังแบตเตอรี่มือถือขึ้นมาอีก 50% และมันจะชดเชยส่วนสำรองนี้ในการชาร์จแบตเตอรี่ครั้งต่อไป ถ้าโทรศัพท์มือถือหาย และต้องการทำให้เครื่องนั้นใช้ไม่ได้ตลอดไป ในกรณีนี้ เราต้องใช้หมายเลข Serial Number ประจำเครื่อง ซึ่งมีประมาณ 15-17 หน่วย การที่เราจะทราบหมายเลข Serial Number นี้ ให้กดดอกจัน สี่เหลี่ยม 06 สี่เหลี่ยม ไม่ต้องกดโทรออก แล้วหมายเลขประจำเครื่องก็จะขึ้นมาให้เห็นทันที เหมือนเล่นกล จดไว้แล้วเก็บไว้ให้ดี ทีนี้ถ้ามือถือเราหายหรือตกหล่น ให้โทรไปที่ศูนย์ของเครือข่ายที่เราใช้บริการ แล้วแจ้งหมายเลข Serial Number ไป ทางศูนย์เขาก็จะบล็อกเครื่องของเราให้ แล้วทีนี้โทรศัพท์มือถือที่หายไปจะใช้ไม่ได้อีกเลย ถึงแม้ว่าคนขโมยไปจะเปลี่ยนซิมการ์ดใหม่ มันก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดี แบบนี้สะใจดีสำหรับพวกที่ชอบขโมยโทรศัพท์มือถือ